สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องNAMOวังน้ำเขียวนะคะ วันนี้NAMOวังน้ำเขียว พาทุกท่าน มาชมงานทอดกฐินสามัคคี ที่วัดไทยสามัคคี ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้วันที่1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ พาทุกท่านชมโรงทานนะคะ จากชาวบ้านในตำบลไทยสามัคคีค่ะ
แหลกแหลกแหลกไม่ได้ก็เดินหนีไป
ส้มตำค่ะ อ๋อ อันนี้ขนมครกค่ะ โรงทานขนมครกนะคะ โรงทานขนมจีน ชมบรรยากาศโรงทานนะคะ ในงานทอดกฐินสามัคคี อยู่ที่วัดบ้านไทยสามัคคีค่ะ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
บ้านตรงข้ามหนูอ่ะบ้านเรือนไทยตรงข้ามตรงกาแฟไม่เคยไปเลยวัดบ้านตรงวัดกาแฟไปแต่ถวายเพล
จ้าจ้า ข้าวไข่เจียวนะคะ ต่อคิวค่ะ ต่อคิวยาวค่ะวันนี้ ชมบรรยากาศโรงทานนะคะ ที่วัด บ้านไทยสามัคคีค่ะ มีขนมครกนะคะ ครก ไอศกรีมค่ะ
เก็บไปบ้าน เอาเลยครับ
ขนมหวานนะคะ ทำบุญร่วมกันนะคะวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ดิน <laughs> โรงทานอาจารย์แป้งค่ะวันนี้ค่ะ ขนมนะคะ ทานขนมนะคะหม้อแกง วันนี้เราชมบรรยากาศโรงทานนะคะ อันนี้มีน้ำลำไย น้ำลำไยนะคะ มีน้ำด้วยขอชิมนะคะ มีน้ำด้วยนะคะ ส้มตำค่ะ ตำใหญ่เลยนะคะ น้ำ นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะคะที่วัดบ้านไทยสามัคคีค่ะ ต้นกฐินนะคะ ขนมปังสังขยาค่ะ น้ำกระเจี๊ยบ อันนี้เป็นราดหน้านะคะ
ตอนทำขาย มีแต่หมู
ราดหน้าของแม่นุ้ยนะคะ
สูตรต้มน้ำมันนี่น้ำตาลอันไหนเอาน้ำตาลอะไรนี่ ถ่ายรูปแล้วก็เอา
จ้า ขอบคุณค่ะป้าสาธุสาธุบุญค่ะวันนี้ค่ะ เก๊กฮวยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสาธุบุญครั้งนี้ค่ะ มาร่วมทำโรงทานด้วยกันนะคะ สาธุบุญกับพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมโรงทานในวันนี้นะคะ วันนี้โรงทานเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์นะคะที่ให้ดูบริเวณ ด้านหน้าวัดนะคะ นี่เป็นที่ทุกท่านมาร่วมทำโรงทานในวันนี้นะคะ ทานลูกชิ้นนะคะ โรงทานคณะเจ้าภาพกฐิน
ผมหล่อจะบอก
เป็นไส้กรอกนะคะไส้กรอกย่าง
ไม่ได้ครับ ห้ามครับ ห้าม คนบ้านไทยห้ามห่อ คนบ้านไทยห้ามห่อ
โรงทานไก่ทอด โรงทานพ่อสมศักดิ์แม่สมพร พ่อปลานะคะ
เขาก็ไม่ไปโรงเรียนกันเลย
น่าอร่อยมาก หอยทอดคิมเบอรี่นะคะโรงทานหอยทอด กำลังทอดเลยค่ะครอบครัว
มันบอกไม่ต้องไปรับ
อันนี้เข้าแถวรอนะคะ เข้าแถวรอหอยทอด ชม บรรยากาศอันนี้เต็นท์ที่พัก ทานอาหารนะคะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวพาทุกท่าน เข้ามาชมบรรยากาศ โรงทานนะคะในงานทอดกฐินสามัคคี ที่วัดไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เขาต่อคิว รับขนมนะคะ ต่อคิวรับขนม
เขาแจกอะไรแถวยาว
คิวรับขนมนะคะ หยิบเองนะคะขนมหยิบเอง
ขนมแถวยาวหรือว่าแถวยาวจังเลย
ส้มตำก็หยิบเองค่ะ
ส้มตำอะไรคะ
ปูปลาร้าครับ
ปูปลาร้า
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วนะคะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับถึง เจ้าของรถฮอนด้าสีขาวนะครับหมายเลขทะเบียน
ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เรียนเชิญเอาเดี๋ยวนักเรียนช่วยกันถือต้นกฐิน
เตี๋ยวไก่มะระ
แต่ละอัน
ยาจีน
เตรียมเลย ท่านใดจะต่อยอดกฐินเชิญนะครับท่านใดเตรียมแห่เลยนะครับแต่ละโครงแต่ละสาย มีผ้าไทยมีเครื่องบริวารนะครับเชิญที่บริเวณรอบพระอุโบสถเลยนะ
นมเด้อจ้านมค่ะ ได้คนละขวดต่อแถวใหม่นะคะ ต่อแถว
มานมเปรี้ยวแจกฟรีครับ
เปรี้ยวได้คนละขวดนะคะ
สาธุบุญกับนมเปรี้ยวนะคะ
300 ขวดเนาะ ไม่ได้ไม่ได้นอกขวดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นอกขวด
หลอดจ้า
300 ขวดเนาะ
ฝั่งนี้มีไอติมด้วยนะคะ
ฝั่งนี้มีไอ
ฝั่งนี้มีไอติมค่ะ
เลี้ยงกัน
ฝั่งนี้มีไอติม ขอบคุณค่ะ สาธุบุญนะคะ ไอติมนะคะ ไอติมเนี่ยค่ะไอติม นะคะ
จ้าจ้าถ้าต่อแถวใหม่ได้นะคะ คนละขวดก่อนนะจ๊ะแบ่งกันค่ะ
ไปแถวใหม่
แถวยาวเลยนะคะนมเปรี้ยวค่ะ ทานขนมนะคะ คนเยอะมากค่ะ เตรียมแห่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง NAMO วังน้ำเขียวด้วยนะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปไปร่วมแห่กฐินด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ